ขออยู่ด่วน เนี่ยขออยู่ด่วน เนี่ยขออยู่ด่วน ปูม้าไหมคะ
ปูสดๆเนาะปูเป็นปูตัวเป็นๆกินสดๆดูดิเนื้อแน่นๆ
ไม่มึงออกมา
อือหือ
มึงเอาน้ำราดน้องไหมอ่ะ
อืม
ปูม้าไหมคะ300ค่ะพี่
ดูเนื้อขามันนะ เนื้อขามันแน่นอ่ะ ทั้งหมด9ตัวกินมาแล้ว1 2 3 4นี่ตัวที่5ที่บอกว่าหมดไหมนะหมดไม่ต้องห่วงหรอกมันสดกินไม่เบื่อกินอร่อย2 โลก็หมดคนเดียว2 โลก็หมดนะเนี่ย <coughs> กินคำเดียวนะเนี่ย คำเดียวเลยเนี่ย ที่บ้านเขาเตียบชุมพรนะ ก็สดแต่ที่นี่มันสดกว่า จะกินให้เห็นจนตัวสุดท้ายเลยวันนี้ <coughs> ดูมันปู น้ำจิ้มที่นี่ก็อร่อยอร่อย โอ้โห น้ำมูกน้ำตาไหลเลย <laughs> คงไม่ต้องไปเสียเวลากินกับขาปูมันหรอก แต่ถ้าเสียดายเหมือนกันนะ สดจริงๆทุกคนปูชัก <coughs> พื้นที่ปูชักสะพานยก ซื้อตรงนี้กินตรงนี้เลยบางคนก็อาจจะหิ้วไปกินที่หาด ซื้อมาโลนึงมีอยู่9ตัว ยังไงก็หมดกินคนเดียวอ่ะเพราะว่ามันสด วันนี้20 มีนาคม2568พรุ่งนี้กลับกรุงเทพแล้ว เนื้อแน่นๆเนื้อแน่นๆ <coughs> เต็มๆ <coughs> มาแล้วตัวที่8
แม่อะ
โอ้โห <coughs> นะ
ไปได้แล้วไม่ข้างหน้าแล้ว ใหม่เนี่ยไปแล้วนะบอกพี่ใหม่ เออมันพี่ใหม่แล้วเอ้ย งอนแล้วแหละพี่ใหม่
ตัวที่9ตัวสุดท้าย ไฮไลท์กับปูตัวสุดท้ายทุกคน สดของแท้สดเห็นเห็นสดจริงๆ <coughs> คำสุดท้าย บ๊ายบายพี่น้อง อิ่มนะหมดจริงๆ9ตัว 1 โลคนเดียว